I've been working on myself. I really try my best to change, but sometimes even love will fade. Right? Maybe we should stay in bed, pretend that everything's the same. Just a little play pretend, right? But baby, we're changing. We can't really help it. We might just enjoy the now. We said forever, forever means nothing if we don't give it all we got. We can cry when it's over. We can cry when it's over. We can cry when it's over. We can cry when it's
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ลิก้าอยู่กับน้องเนเปิลค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องเนเปิลคนเดิมค่ะ
ใช่แล้วกี่ครั้งแล้วที่เราเจอกัน
อุ๊ยนับไม่ถ้วนแล้วนะ
แล้วเป็นยังไงวันนี้กลับมาถ่ายกับอมยิ้มทริปเราอีกครั้งหนึ่ง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยพี่เขาเป็นกันเองแล้วพี่ลิกะก็น่ารักเสมอ
อือหือ โอ้ยอบอุ่นอบอ้าวไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้คือฝนตก
ใช่แต่ก็สู้ค่ะเพราะว่าแดดก็มีหน่อยๆอยู่นะทริปนี้ไม่ล่มนะ
ใช่แล้วก็ยังแบบว่ามีแดดมาตอนแรกไงได้แบบว่าชมความสวยงามของแดดและน้องอะไรอย่างนี้ วันนี้ถ่ายกัน3เซตด้วยกันชอบเซตไหนมากที่สุดคะ
น่าชอบเซตนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็น
อ่า
mermaid เพราะมันมี
Mermaid
glitter ไง
อ่าฮะ Mermaid ไม่ได้ลงน้ำว่าเสียใจหางเงือกไม่ออกมาเลย
ใช่ รอบหน้าขอลงน้ำแล้วกันนะ
<laughs> อ่ะได้ไว้รอรอบหน้านะคะแล้วนี่แบบว่าถามก่อนตอนนี้คือหุ่นดีมากบอกซิบอกเคล็ดลับพี่หน่อยว่าทำอะไร
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะกินแล้วก็นอน <laughs> มันสามารถแบบว่า
ไม่ ไม่จริงกินแล้วนอนจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี
ไม่แต่หนูเป็นคน้ไม่ออกกำลังกายแต่ว่าส่วนมากเวลาเราถ่ายแบบอะเนาะเราจะมีการแบบว่าวิแอนนู่นแอนนี่อะไรอย่างเงี้ย step นั้นเลย
อ่าฮะ อ่า ก็เหมือนกับว่าเวลาเรามีงานเราก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวและงานก็เยอะด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ ส่วนมากก็แบบถ่ายแบบแล้วก็อาจจะมีรีวิวอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเปื่อย
อ่าโอเคค่ะยังมีเวลาว่างพอให้พี่ได้จัดทริปเพิ่มอีกไหม
มีสิมีเวลาว่างเสมอบอกหนูล่วงหน้าด้วยนะ
<laughs> โอเค อย่าลืมนะถ้าใครที่พลาดทริปนี้ก็มารอทริปต่อไปได้เลยนะคะเราก็จะมีทริปน้องแล้วก็แบบว่าสาวๆสวยๆอีกหลายคนมากเลยนะคะ
พี่ๆทุกคนน่ะเห็นในรูปอะเขาจะบอกว่าอุ๊ยน้องไม่อย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัวจริงคือตรงปกนะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะสวยวันนี้พี่ที่มาบอกว่าทำไมตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกอ้าวสวยมากไปกว่าเดิมไปอีก
แต่ว่าหนูก็แต่งในรูปสวยแล้วนะแต่ตัวจริงสวยกว่าค่ะมาเจอกันค่ะพี่
เออ ใช่แล้วนะคะก็มาเจอกันได้เลยนะคะ
ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Nobody's close to you, yeah. One night's not fair. What can I say to make you never leave this room? I need you to stay a little longer. Oh yeah. How about forever? Oh yeah. I need you to stick around for later. Oh yeah, oh yeah, yeah.